สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมก็หลังจากที่ผลรางวัลได้ออกในงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ ก็ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ถูกผลรางวัลในงวดที่ผ่านมานะสำหรับในคลิปนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในชุดเด่นล่าง 90% แล้วก็ดับล่างมาครบล่างในงวดนะก่อนอื่นที่จะไปรับชมท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่จะไปรับชมในเด่นล่าง 90% ท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ในงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเนาะสองตัวล่าง ออกที่ 61 นี่ตรงนี้ท่านผู้ชม 61 หลัก10ที่เราทายไว้ว่าน่าจะเป็นเลขคู่ ออก 61 ทายว่าเป็นเลขคู่ ก็เข้าตามที่เราทายไว้เนาะเป็นเลข 6 ตรงนี้ท่านผู้ชม หลัก10เลขคู่แล้วก็เป็นเลข 6 ส่วนหลักหน่วยที่เราทายไว้ว่าน่าจะเป็นเลขคี่ซึ่งออก 61 หลักหน่วยก็จะเป็นเลข 1 เนาะก็เข้าตรงนี้นี่ก็มาตามที่เราทายไว้ แล้วก็มาตามหลัก10หลักหน่วยของชุด2ตัวล่างเนาะก็เข้าตรงนี้ท่านผู้ชมเข้าตรงนี้เข้า 61 เป็นตัวรองเนาะซึ่งอยู่ในชุดเด่นแต่เราไม่ได้เน้นให้แต่ก็เข้าในชุดเด่นเนาะที่ 61 นี่ส่วนที่เราคิดว่าน่าจะมาที่ทำชนกันทั้งหมด3สูตรเนาะเป็นเด่นล่าง 90% แล้วก็มาครบล่าง2สูตรเนาะชนกันที่4 2 0แล้วก็รอง3อันนี้ไม่มาเนาะตรงนี้นี่ไม่มาแต่ในชุดนี้มาในชุดสรุปแล้วก็มาในคู่เด่นตรงนี้ที่61ก็มาตามต่อในงวดนี้สำหรับในคลิปนี้ จะเป็นชุด นี่เด่นล่าง 90% ในงวดที่แล้วท่านผู้ชมทำแล้วได้ 43210 เข้าที่เลข1ออก61นี่เข้าเลข1ส่วนดับล่างผ่านเนาะผ่าน แล้วก็มาครบล่างงวดนี้ก็มาเฉพาะเลข6ตัวเดียวไม่ได้มาครบล่างเนาะส่วนสูตรที่2ไม่มาทั้ง10และหน่วยเลย ดังนั้นในงวดนี้เราจะตัดสูตรนี้ออกเนาะจะได้ไม่ต้องมีตัวเลขให้มาวิเคราะห์เยอะเนาะดังนั้นเราจะตัดให้เหลือเฉพาะมาครบล่างสูตรเก่าของเราคือสูตรนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มาครบล่างแต่เขาก็มาตัวเด่นนะในงวดที่แล้ว เหมือนเราไม่ได้เขียนใส่กระดาษ A4 ไว้อ่ะก็ไม่เป็นไรมาครบล่างมาที่เลข6สูตรนี้จะตัดออกเด่นล่าง 90% ก็มาเลข1อ่ะมาดูในเด่นล่างกันก่อนท่านผู้ชมนี่เด่นล่างสถิติส่วนใหญ่เขาหลัก10ล่างนี่ส่วนใหญ่มาที่หลัก10แล้วก็มางวดล่าสุดก็หลัก10ซึ่งในงวดนี้คิดว่าน่าจะมาหลัก10แต่เขามาที่หลักหน่วย61มาครบล่าง 90% นี่งวดนี้มาหลักหน่วย มาตามต่อสำหรับในงวดนี้สำหรับในเด่นล่าง 90% สูตรคิดคำนวณหาที่เขียนใส่ให้ก่อนในงวดที่แล้ว3สูตรเทียบชนเข้าเลข1 ในงวดนี้ ใช้ผลรางวัลที่1ตั้งเหมือนเดิม กรอกอะไร 0 5 9 6 9 6 แล้วก็ 6 1 สูตรแรก หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง เท่ากับ12ได้2ใช้วิธีลดแต้มก็จะเป็น1 0 9 8 7 1 0 9 8 7นี่สูตรที่1ส่วนสูตรที่2หลัก10บนบวกกัน2ครั้ง9บวก9ได้18ก็เป็น8ใช้วิธีลดแต้มอีกเหมือนกันก็จะเป็น7 6 5 4สูตรที่3หลักหมื่นบวกหลักร้อยบน หลักหมื่นบวกหลักร้อยบน หลักหมื่นเลข5หลักร้อยบนคือเลข6บวกกันได้11เป็น1 3 5 7 9งวดนี้น่าจะเป็นเลขคี่ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะมาที่หลัก10หรือหลักหน่วยเนาะ งวดนี้มาเลขคี่ ก็มาดูตัวที่เทียบชนเนาะสำหรับเด่นล่าง 90% ตัวแรกเลข2ไม่มี เลข1เลข0ไม่มี เลข9เลข8เลข7เลข6เลข5เลข4สรุปว่า เด่นล่าง 90% ชนกัน3สูตรได้ที่19875เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะ2ไม่มี1 0มี1มี9มี8มี7 6 5 4ไม่มี ก็ได้ในชุดนี้19875 ในงวดนี้ ก็มาดูสถิตินิดนึงท่านผู้ชมเนาะที่เราจะมาวิเคราะห์สำหรับในเด่นล่าง 90% สำหรับในสูตรนี้ส่วนใหญ่ถ้าเขามาหลักหน่วยแล้ว 1 ครั้งเขาก็จะมาที่หลัก10เนาะ นี่อย่างงวดนี้ มาหลักหน่วย1ครั้งเขาก็จะมาต่อที่ หลัก10ดังนั้นถ้าในงวดนี้นี่ท่านผู้ชม งวดนี้เขามาที่หลัก10แล้วหลัก งวดนี้เขามาที่หลักหน่วย งวดนี้ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมาที่ หลัก10ทายจะเขียนเป็น ตัวสีน้ำเงินเนาะ เด่นในงวดนี้ สำหรับ ในชุด2ตัวล่างเราจะเขียนใส่อีกเล่มหนึ่ง เนาะเพราะว่าเล่มนี้ก็น่าจะหมดแล้ว เด่นล่าง 90% งวดวันที่1ได้19875จับคู่ไหม เด่นล่างไม่ต้องจับคู่หรอกเนาะเพราะว่า มันก็มีไม่กี่งวดหรอกที่เขาจะมาในชุด2ตัวล่าง แต่ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะนี่ ท่านผู้ชม มาครบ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  มาครบ มาครบ มาครบแล้วก็เว้น ไม่แน่เขาอาจจะมาครบ สำหรับ เด่นล่าง 90% งวดนี้ทายไว้ว่าเป็นเลขคี่เนาะ จับคู่ก็จะเป็น19 18 17 15 98 97 95 87 85 แล้วก็ 75 นี่เด่นล่าง 90% ต่อมาก็จะเป็นดับล่างเนาะ ส่วนดับล่างจะเป็นชุดที่เราจะคัดออกในชุดนี้ ซึ่งเด่นล่าง 90% ในงวดนี้ก็เป็น 5 ตัวเนาะ เหมือนงวดที่แล้ว งวดนี้ดับล่าง ก็จะมีตั้งแต่ 0 2 3 4 6 จับคู่ก็จะเป็น 02 03 04 06 23 24 26 นะ อันนี้จะเป็นชุดดับล่างเนาะ ต่อมาก็จะเป็นมาครบล่าง นี่มาครบล่างเหมือนเราเขียนไว้ไหน มาครบล่าง งวดที่แล้วเราไม่ได้เขียนใส่ นี่ งวดที่แล้วไม่รู้ว่าเขียนใส่ในตรงไหน หรือว่ายังไม่ได้เขียนใส่สมุด งวดที่แล้วมาครบล่างสูตรเก่า ได้ 890246 อ่ะ เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ จะได้อยู่ในแผ่นเดียวกัน 890246 งวดที่แล้วออกที่ 61 นี่ งวดที่แล้วออก 61 เขาเข้าหลักสิบไม่ได้มาครบเนาะ ต่อมาในงวดนี้มาหามาครบล่างสูตรเก่า ใช้รางวัลที่1ตั้งเหมือนเดิม ก็จะเป็น0 5 9 6 9 6 6 1ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักร้อย บวก2คงที่5บวก6ได้11 11บวก2ได้13ก็เป็น3 4 5 7 9 1นี่ในงวดนี้3 4 5 7 9 1ในงวดที่แล้วที่เราคิดว่าตำแหน่งที่เขาน่าจะออกที่เราเพิ่มเติมเนาะ น่าจะอยู่ในช่อง น่าจะอยู่ในช่อง ในงวดที่แล้วเหมือนเราไม่ได้จับเผื่อเหรอ เนี่ยมี1กับ5เนี่ยท่านผู้ชม ถ้าเราจับเผื่อในช่องที่มัน อาจจะชอบออกเนาะ ที่เลขจะชอบออกนี่จะอยู่ช่องนี้ กับช่องนี้ถ้าช่องนี้ก็จะเป็นเลข1ช่องนี้ก็จะเป็นเลข5แต่ตัวเลขจะเยอะเหมือนงวดที่แล้วเราไม่ได้ใช้ตรงนี้เนาะ ไม่เป็นไร ในงวดนี้ นะ เพราะว่าดูตามสถิติเนี่ยท่านผู้ชมนี่ งวดที่แล้วไม่มานะงวดที่ออก77นี่ช่องนี้ แต่งวดอื่นมานี่เลข8นี่ซึ่งในงวดนี้ เราพลาดท่านผู้ชม นี่เราพลาดตรงนี้ เป็น1เป็น5เราไม่ได้ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวงวดนี้เราจะใช้เนาะ สำหรับในตำแหน่งที่คิดว่าตามสูตรเขาจะไม่มาแต่เขาจะมา ตรงนี้ งวดนี้ได้3 4 5 7 9 1 3 4 5 7 9 1 ถ้าในชุดนี้ไม่มา ตรงที่เขาจะมาคือตรงนี้ 8 และก็ 6 นี่ 2 ตำแหน่งนี้ นะ มาครบล่าง ในงวดนี้ 3 4 5 7 9 1 นี่ จับคู่ 3 4 3 5 3 7 3 9 3 1 5 7 5 9 5 1 นี่มาครบล่างโดยสูตรเดิม แต่ถ้า ชุดเสริมจะเป็นชุดนี้ก็จะมีตั้งแต่ 36 38 46 48 56 58 76 78 96 98 16 แล้วก็ 18 นี่ จะเป็นชุดเสริมของตรงนี้ อ่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ท่านผู้ชมน่าจะใช้เวลานานไปพอสมควรเนาะ ก็ เด่นล่าง 90% งวดนี้ชนกัน 3 สูตรได้ที่ 1 9 8 7 5 แล้วก็คิดว่างวดนี้น่าจะเป็น เลขคี่เนาะซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วย ส่วนคู่ดับล่างในงวดที่แล้วก็ยังผ่านอยู่งวดนี้ก็ได้ในชุดตรงนี้เนาะ ส่วนมาครบล่างงวดนี้จะ ตัด เหลือใช้เฉพาะสูตรเก่าแล้วก็มีชุดเสริมตรงนี้ในตำแหน่งที่เขาจะไม่มาตามสูตรนี้ก็จะเป็นชุดนี้เนาะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดู ใน หลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะ ของงวดที่แล้วเข้าเต็มๆที่61แล้วก็ คาดว่าน่าจะเป็นเลขคู่ที่หลักสิบแล้วก็เลขคี่ที่หลักหน่วย ก็เป็น6กับ1แล้วก็เข้าในชุดเลขเด่นตรงนี้ที่61เนาะ แล้วก็ มีชุดเลขดับล่างด้วยเนาะดับล่าง2สูตร หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปชมกันสำหรับในคลิปนี้ก็ท่านผู้ชมขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า สูตรทุกสูตรตัวเลขทุกตัวเลขก็เป็นแค่เพียงวิธีคิดคำนวณเท่านั้นเนาะวิธีแล้วก็เป็นเพียง สูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเท่านั้นแล้วก็ ไม่ฟันธงว่าจะเข้า ได้ 100% อย่างแม่นยำเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วก็ในสูตรแล้วก็ในแนวทางที่เรา ลงให้ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันเท่านั้นสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ